สวัสดีค่ะทุกคนฝนกระเทลงมาแต่เช้าเสียว ทุกคนระวังตัวด้วยนะฝนตกน้ำท่วมนะไมารู้จะบอกคุณผู้ชมหรือจะบอกตัวเองดีก็เอาเป็นว่าดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะอย่าให้เปียกฟงเปียกฝนระวังสัตว์มีพิษด้วยบางคนไม่ได้ออกไปไหนเหงาใช่ไหมล่ะเราอะดูนี่แหละค่ะดูซ่องเรานี่แหละซ่องเราก็จะมีแต่เกี่ยวกับแมวไม่มีอะไรเลยอยากทำให้มันมีอะไรมากแต่ว่ากำลังตัดอยู่รอดูเลยนะไม่รู้ชาติไหนจะได้ดูเด็กๆบ้านเราก็นานๆจะได้ลงมาเล่นข้างล่างทีเนื่องจากว่าฝนตกวันนี้ก็ถือโอกาสได้ลงมาเล่นข้างล่างความคิดสงสัยของสิไออยากรู้ว่ามีอะไรในนั้นก็คือน่าจะมุดเข้าไปอยู่เลยนะแต่มันไม่ได้มีอะไรเราก็บอกป้าป้าป้าขึ้นบ้านถ้าเกิดใครติดตามมาตั้งแต่วันแรกที่คลอดลูกจนมาถึงทุกวันนี้กว่าจะขึ้นบ้านได้นั้นแทบปวดหัวเลยต้องตามเก็บขึ้นบ้านปวดหัวปวดเข้ามาแต่ทุกวันนี้โตแล้วค่ะขึ้นบ้านเองได้ก็ด้วยความที่ฝนตกเนาะจะแล่นเล่นทั้งเฮือนทุกคนก็ดูสภาพที่บ้านสังกว้างร้อยเอเคอร์ขนาดนี้คือจะวิ่งเล่นยังไงไหวอะเดินก็จะเหยียบหัวกันอยู่แล้วระหว่างนะฟูแต่แมวบ้านเราเขาเขาใจดีค่ะเขาจะหาที่นอนของตัวเองนะทุกคนนะบางตัวก็เข้าไปนอนข้างในห้องดูข้างหลังก็พากันเดินเคียงข้างกันเอาก็พากันหยุ่มกันตรงนู้นหันไปพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายสองพี่น้องกำลังใส่กันอย่างเมามันเลยตลกมากเจ้าสิอาอยากหนีเขาแต่ก็กลัวเปียกไม่รู้จะทำไงก็ทำการกระโดดขึ้นหลังตู้เย็นไปเลยด้วยความที่เจ้าตัวเล็กเขาสามารถกระโดดได้แบบไม่ลังเลแล้วก็ไม่ถอยขึ้นไปแบบจวดเลยส่วนเจ้าเสี่ยวปันนั้นเราต้องถอยก่อนนี่คือเสี่ยวเออค่ะคุณแม่ของเราเสี่ยวเออของเรานั้นก็ยังคงคอนเซปต์ค่ะตัวขาวแต่ขี้ตาเยอะกินน้อยกินได้เรื่อยๆแต่ในถ้วยมันไม่เหลือแล้วนะเนี่ยก็คือลงมาข้างล่างบ้านตอนนี้คือฝนหยุดตกแล้วก็คือเห็นอะไรแบบๆนั่นก็คือเจ้าเสี่ยวเออค่ะทุกคนเห็นไหมถ้าไม่เห็นนี่แก่แล้วนะเราเนี่ยยอกๆนะช่องเรานี่คือมีแต่วัยรุ่นหนุ่มสาวขณะนี้เวลาเจ็ดโมงกว่าแมวก็ตกใจนอลี่เขามานอนด้วยคือที่บ้านนี้มีกิจกรรมค่ะขายของเก่าค่ะก็เสียงดังอึกกระดึกคือโคมตัวอื่นนะเขานอนข้างในห้องมีแต่ตัวนี้ตัวเดียวแหละที่อยากมานอนด้วยดูนะสิสลึมสลือเฉียวแมวก็คือได้นอนนะทุกคนนะแต่ฉันนี่คือไม่ได้นอนฝนก็ตกตกหยุดหยุดคือไม่เลือกอะไรสักอย่างเลยท้องฟ้าก็ได้แทนที่จะตกก็ตกจะหยุดก็หยุดช่วงท้ายๆคลิปเจ้าเสียไปจะค่อนข้างเยอะค่ะเพราะว่าไม่มีใครอยู่กับฉันไงทุกคนมีแค่ตัวเดียวก็เลยจะเป็นภาพเจ้าเสียไปนะคะแต่คือมันน่ารักนะทุกคนนะดูสิความอ่อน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 แม่ผ้าห่มที่เพิ่งซักเลยค่ะกำลังจะกลับมาดำเลยค่ะเออแต่ว่าไปยิ่งโตยายยายมาจากไหนลายลายยิ่งชัดเนาะทุกคนโอ้ทุกคนฝนตกแล้วได้ยินเสียงฝนไหมพาไม่เคยเซ็นในครั้งเดียวแล้วอารมณ์เสียงก็ไม่เหมือนเดิมด้วยลายขนาดนี้เหมือนมีเสืออยู่ในบ้านบางครั้งก็ร้องคู่อีกเขามีความสุขในการหลับมากเลยนะทุกคนไม่รู้แมวบ้านเราแปลกหรือมันเป็นตะแพงใครเห็นก็บอกโอ้มันเป็นตะแพงเนาะล่ะเนาะแมวบ้านเจ้านี่ด้วยความที่นางก็ตัวสีขาวนะทุกคนเนาะใครเห็นแล้วบอกอุ้ยมันสวยแล้วคือขนเขาสะอาดงงมากเสียเออนี่คือตัวสกปรกเลยนางเป็นแมวที่ชอบคุกขี้ดินมากแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่าฝนตกและบวกกับช่วงหลังๆนี้ค่อนข้างขี้เกียจไม่ค่อยลงบ้านตัวค่อนข้างสะอาดเลยทุกคนแทบไม่มีขี้ฝุ่นมีแต่สันนี่แหละมีขี้ฝุ่นขี้ดินนะเมื่อเขาจะรู้ด้วยนะถ้าเกิดที่บ้านมีคนเยอะๆเขาก็จะไปเดินบนกำแพงนะทุกคนให้คนได้เห็นว่าเอ้ยชมฉันสิฉันสวยนะลาไปกับแม่สาวสวยของเรานะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย